เนื่องด้วยเราได้มีโอกาสไปกราบพระอาจารย์มนตรีที่วัดป่าละอูจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ก็ได้ ของดีจากพระอาจารย์มนตรีหรือว่าหลายคนอาจจะเรียกว่าหลวงพ่อมนตรีนะคะ มาฝากเพื่อนของเราค่ะปกติแล้วถ้าไปกราบพระครูบาอาจารย์ที่ไหนที่ใดก็แล้วแต่เนี่ยนะคะของดีที่ผู้คนอยากจะได้จากพระครูบาอาจารย์เนี่ยอาจารย์ว่าเป็นอะไรคะ
ก็คงจะเป็นเครื่องรางของขลังเป็นพระเครื่อง ตะกรุดยัน แล้วก็หวยที่ขาดไม่ได้คือลอตเตอรี่นี่แหละ
ค่ะ
เนี่ยต้องการพยายามที่จะมองท่านให้ท่านพูดเผลอ เป็นเลขอะไรออกมา
ค่ะ
แล้วก็เอาเลขนั้นแหละไปตีความแล้วก็ไปสลับหน้าสลับหลังเปลี่ยนที่กัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปซื้อ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ถูก
ถูกก็มีอาจารย์ถูกก็มีแต่ไม่ใช่ว่าจะถูกเสมอไปนะคะ แต่ของดีที่พวกเราชาวชมรมเพื่อนคุณธรรมจะนำมาฝากเพื่อนของเราวันนี้ไม่ใช่เป็นทั้งหมดที่อาจารย์กล่าวมาแล้วทั้งหมดทั้งสิ้นนั่นนะคะ
ครับ
แต่คือข้อคิดข้อธรรมอันเป็นประโยชน์อย่างแรกเลยก่อนที่ท่านจะได้เทศธรรมสอนญาติธรรมที่ไปกราบ ตอนเช้านะคะ เหมือนอย่างทุกวันที่ท่านเปิดโอกาสให้ญาติธรรมเข้าไปกราบไหว้ เราก็ได้พบข้อความติดไว้ที่กระจกตรงใกล้ๆบริเวณที่ท่านจะนั่งฉันน่ะนะคะ
ครับ
ข้อความนั้นก็ดังที่นำมากล่าวใน ตอนเข้ารายการที่ว่า หยุดความคิดคือหยุดสังสารวัฏ ตรงนี้นะคะอาจารย์คะ หลายคนอ่านแล้วก็ยังฉงนเอ๊ะหยุดความคิดหยุดยังไง เรายังต้องทำมาหากินอยู่ยังต้องใช้ชีวิตอยู่จะไม่ให้คิดเลยกระนั้นหรือจะทำได้ยังไง แล้วถ้าหยุดความคิดจริง จะหยุดสังสารวัฏได้ยังไง จะเป็นไปได้เหรอ ยังมีตอนต่อที่ต้องให้อาจารย์วิสัชนาล่ะคะ
ครับอันนี้หยุดความคิด คือการหยุดสังสารวัฏ อันนี้เป็นธรรมะชั้นสูง ถ้าเรา ทำความเข้าใจตรงนี้ได้แล้วก็ เราก็มีสิทธิ์ที่จะ บรรลุธรรมเบื้องสูงเลยก็ได้ ก่อนอื่นต้องเข้าใจคำว่าสังสารวัฏก่อน สังสารวัฏเนี่ย คือการเวียนว่ายตายเกิด ในภพน้อยภพใหญ่ ในกามภูมิ อย่างเช่นเป็นมนุษย์เป็นสัตว์เดรัจฉาน แล้วก็ เป็น เทวดา เนี่ยถือว่าเป็นกามภูมิ ก็มีรูปภูมิคือเป็นพรหม แล้วก็ นิพพาน คือ กามภพรูปภพกับอรูปภพนิพพานนี่พ้นไปละนิพพานพ้นไปละ
ค่ะ
เนี่ยคือเรื่องของกามภพรูปภพคือพรหมที่อาศัยรูปเป็นอารมณ์และอรูปภพคือ พรหมที่ไม่มีรูปเอาความว่างเป็นอารมณ์อย่างเงี้ย คือต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในกามภพรูปภพอรูปภพอันนี้คือเรียกว่าสังสารวัฏ การเวียนว่ายตายเกิดสรุปลงที่ว่าการมีตัวตนไปเกิดใน ภพภูมิต่างๆทีนี้การเวียนว่ายตายเกิดแต่ละครั้งเนี่ย คือมีการเกิดเนี่ยมันก็ต้องมีการตายใช่ไหมถ้าเกิดแล้วก็ต้องตายเช่นเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเกิดมาแล้วก็ต้องแก่
ค่ะ
ก็ต้องเจ็บแล้วก็ต้องตาย ตายไปแล้วอาจจะเกิดไปเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือไปเป็นเทวดาก็แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมก็คือการมีตัวเราที่ต้องไปเกิดทีนี้ถ้ามีตัวเราไปเกิดเนี่ย เราก็ต้องเป็นทุกข์พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าการเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ร่ำไป
เป็นทุกข์ร่ำไปค่ะ
เราต้องเป็นทุกข์ตรงนี้แหละและทีนี้ความคิดมันเป็นการปรุงแต่ง ความคิดคือการปรุงแต่งปรุงแต่งอะไรปรุงแต่งไปทางกิเลสความโลภความโกรธความหลง ความพอใจความไม่พอใจ ปรุงแต่งเป็นตัวตนตัวเราของเรา
ค่ะ
สังเกตดูทุกครั้งที่เรามีความคิด เราขาดสติขาดปัญญาเราจะยึดมั่นถือมั่นว่าความคิดนี้เป็นเราเป็นตัวเราขึ้นมาทันทีเลย เมื่อมีตัวเราแล้วเนี่ย ความเป็นเราขึ้นมาเนี่ยมันต้องมีเราดี เราเด่นเราสุขเราทุกข์ไอ้ความเป็นเราขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องแก่อยู่เดียวต้องเจ็บต้องตายใช่ไหมความคิดเนี่ย
ค่ะ
นำเอาความปรุงแต่งที่ ยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเราขึ้นมา พอเป็นตัวเราขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นทุกข์ตายเลยที่เขาบอกว่าอะไรในปฏิจจสมุปบาท ท่านกล่าวไปว่าอวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารเพราะไม่รู้หรือรู้ผิดเนี่ยจึงเกิดการปรุงแต่ง อวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารไม่รู้จึงปรุงแต่ง ปรุงแต่งเป็นวิญญาณเป็นนามเป็นรูปเป็นอายตนะเป็นสุขเป็นทุกข์เป็นตัวเป็นตนเกิดมาเป็นภพเป็นภูมิของความเป็นเราขึ้นมา แล้วเราก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายไหมเพราะฉะนั้นการปรุงแต่งเนี่ยก็คือความคิด ที่ปรุงแต่งเป็นตัวเป็นตนขึ้นมา ถ้าเราหยุดระงับไอ้ความคิดที่ปรุงแต่ง ว่าเป็นตัวเราเสียได้ เท่ากับเป็นการตัดสังสารวัฏการเวียนว่ายตายเกิดทั้งหมดเลย ทีนี้ภาษาคนก็บอกว่าหยุดหยุดคือห้าม คำว่าหยุด หยุดดูหมายถึงห้ามที่จะทำในสิ่งนั้นแต่ ในภาษาธรรมคือว่าหยุดเนี่ยหมายถึงหยุดปรุงแต่งหยุดปรุงแต่งว่าเป็นตัวเป็นตนของเรา เราสามารถที่จะคิดได้
คิดได้แน่นอนนะคะอันนี้ตอกย้ำกันให้ชัดเจนเลยนะคะว่าหยุดความคิดไม่ได้แปลว่า
คิดได้ ห้ามคิด
ห้ามความคิดหรือว่าเออเออไปเลยนะคะ
หยุดความคิดได้หยุดความคิดที่ปรุงแต่งก็เป็นตัวเราซะ
หยุดเฉพาะความคิดปรุงแต่งว่าเป็นตัวเราของเรา
ครับ
แต่ยังใช้ความคิดในการใช้ชีวิตตามปกติได้
ครับ
ไม่ว่าในเรื่องของการงานหรือว่าเรื่องส่วนตัว
เนี่ย
ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
ค่ะ
เนี่ยเพราะว่าเรา สามารถหยุดความคิดปรุงแต่งเป็นตัวตนจะได้แล้วก็ ต้นตอของ สังสารวัฏเนี่ยมันก็จะจบลงตรงนั้น
อาจารย์คะขอถามตรงนี้นิดนึงนะคะความคิดปรุงแต่งว่าเป็นตัวตนตัวเราของเราเนี่ย เราจะรู้ได้ไงคะว่าตอนนี้ความคิดของเราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ก็เราสังเกตดูนะ คิดขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิดกิเลสเกิดความโลภอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น
ถ้าอย่างนี้แล้วเนี่ยมนุษย์ทั้งโลกเขาก็คิดกันตลอดเวลาทุกนาทีแล้วค่ะ
นั่นแหละครับเพราะมนุษย์ทั้งโลกเนี่ย ใช้ชีวิตเป็นไปด้วยกิเลสทำอะไรก็เพื่อให้เกิดความอยากได้ ให้อยากดี ให้อยากมีอยากเป็น ถ้าดูแล้วในทางโลกนี่ก็คือดี แต่ว่ามันก็มีตัวเราเป็นตัวที่ดีอยู่
ค่ะ
เป็นตัวเราอยากได้อยู่ ความโลภมันทำให้เราเกิดความยึดมั่นถือมั่นว่า เราต้องทำให้ได้ต้องเอาให้ได้ แม้สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดี แต่ยังมีตัวเราเป็นตัวที่ดีอยู่ถ้ามีตัวเราขึ้นมาแล้วก็ดีก็เป็นทุกข์ได้ เพราะความดีมันก็ไม่เที่ยง เช่นชัดเจนคือความโกรธถ้าคิดขึ้นมาแล้วเกิดความโกรธ แล้วก็ทำตามความโกรธ ความโกรธก็เป็นตัวที่ทำให้เราเกิดการปรุงแต่งว่าเป็นตัวเราถ้าไม่มีตัวเราเนี่ยมันไม่ต้องโกรธละ คิดขึ้นมาแล้วมันโกรธแต่ว่ามีตัวเราเกิดความไม่พอใจอะไรขึ้นมา ถ้ามีความไม่พอใจขึ้นมาเนี่ยเป็นเราโกรธเนี่ยมันก็เกิดขึ้นตรงนั้นเกิดความยึดมั่นถือมั่นในความโกรธว่าเป็นเรา
ในกรณีกลับกันนะคะอาจารย์เราจะคิดยังไงคะถึงจะคิดแบบไม่ปรุงแต่ง
คิดอย่างมีสติ คิดอย่างมีปัญญาเป็นการตัดโมหะความหลงออกไปเลย
จะลองยกตัวอย่างให้ชัดๆได้ไหมคะสมมติว่าถ้าเราอยากได้อ่ะ ใช่ไหมคะทางโลกเนี่ยมันจะอยากได้อยากมีบ้านมีรถมีข้าวของที่ปรารถนาว่าจะมาบำรุงบำเรออำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิต แล้วเราก็จะมีความพยายามที่จะให้ได้มาไม่ว่าจะทางดีหรือทางดีน้อยนะคะทางดีก็อาจจะขยันหมั่นเพียร สร้างเนื้อสร้างตัวเก็บสะสมเงินทองอีกทางหนึ่งก็อาจจะไปเบียดบังเบียดเบียนหรือว่าแย่งชิงคนอื่นมา เราจะทำไงคะถึงจะเป็นความคิดแบบไม่ปรุงแต่งแล้วก็ไม่เป็นเวรเป็นภัยกับตัวเองด้วยนะคะ
ไม่ยึดมั่นเป็นเออ ก็คิดได้นะไอ้ความอยากต่างๆเนี่ยทุกคนก็คิดแต่เมื่อมีการปรุงแต่งว่าเป็นความอยากขึ้นมา ขอให้รู้เถอะว่านั่นน่ะ คือจิตมันปรุงแต่งแล้ว
เอาใครก็อยากมีบ้านสักหลังหนึ่งเป็นของตัวเองอ่ะนี่เราอาจารย์ลองเล่าสิคะว่าถ้าเราอยากจะมีบ้านสักหลังเป็นของตัวเองเนี่ยมันเป็นความคิดปรุงแต่งไหมคะ
มีได้ ก็แน่นอน
อ้าว
ก็ถือว่า
นี่ก็เราก็ไม่ต้องคิดจะมีบ้านเป็นของตัวเองเลยสิคะ
อันนั้นคือความคิดแต่ว่าในความคิดนั้นถ้าเรามายึดมั่นถือมั่นว่าไอ้ความคิดนี้เป็นเราเนี่ย
ค่ะ
การปรุงแต่งเป็นตัวตนจะไม่เกิดขึ้นเลยอ๋อนี่เป็นเพียงความคิดเราสามารถที่จะทำตามความคิดก็ได้พอสมควรเพราะว่าปัจจัยสี่เนี่ย ทุกคนต้องมีไว้
ค่ะ
ที่อยู่อาศัยก็มีได้
ค่ะ
คิดได้แต่ว่าต้องรู้ว่าอันนี้คือความคิดปรุงแต่งนะเป็นความคิดที่มันปรุงแต่งขึ้นมาให้รู้ทันพอรู้ทันเนี่ยตัวตนในตัวนั้นมันจะไม่เกิดขึ้น เราสามารถทำตามความคิดก็ได้ ไปซื้อบ้านไปปลูกบ้านแต่รู้จักกระบวนการที่เรากำลังทำอยู่ อย่างมีสติอย่างเช่นว่าเอาที่ว่าชัดเจนคือ เราคิดจะทำความดีเนี่ย เช่นว่าเราจะถือศีลเราจะมีศีลห้าประจำจิตประจำใจอ๋อทำความดี แต่ว่าให้เราทำไปเถอะทำตามความคิดที่เป็นความดีแต่ เราจะไปยึดติดว่าอ๋อนี่เราเป็นคนมีศีลนะใครว่าเราไม่มีศีลไม่ได้มันมีตัวตนที่เป็นผู้ที่มีศีลมีตัวตนที่เป็นผู้ที่ดีถ้าใครว่าไม่ดีเนี่ยเราก็จะโกรธทันทีเลย แต่รู้ว่าอ๋อนี่มีศีลนะศีลมันช่วยทำให้ ชีวิตเรามันดีเนี่ยไม่เบียดเบียนคนอื่น ไม่ประทุษร้ายคนอื่นไม่สร้างเวรสร้างภัยก็ทำไปแต่ในความที่คิดแบบนั้นเนี่ยให้เรารู้ทันว่าอ๋อนี่คือความคิดคือการกระทำ สักแต่ว่า ธรรมดาอย่างนั้น โดยที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเรา การกระทำที่คิดแล้วไม่เบียดเบียนคนอื่นให้เดือดร้อนไม่เบียดเบียนตัวให้เดือดร้อนส่วนมากจะเป็นการกระทำที่ปลอดภัยตัวตนเนี่ยจะลดลงมากเลย อย่างเช่นเวลาเรากราบการกราบดูเหมือนจะมีตัวตนกับการกราบ
ค่ะ
แต่ว่าการกราบที่จริงนั้นเป็นการอ่อนน้อมการอ่อนน้อมยอมเนี่ยนะถ้าเป็นการลดละ มานะทิฏฐิตัวตนลงไปเยอะเลย เพราะฉะนั้นธรรมะขั้นที่ว่ามีตัวตนหรือไม่ในอารมณ์แบบนั้นในความคิดแบบนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสติปัญญาถ้าแยกแยะถ้ามีตัวตนในการกระทำแล้วก็มันจะหนักอึ้ง จะมีความหวังมีความมุ่งหวังแล้วก็ยึดมั่นถือมั่น การทำอะไรก็ตามทุกคนย่อมมีความหวังทุกคนต้องการประสบผลสำเร็จแต่รู้ทันว่าจิตมันคิดที่จะหวังแล้วก็ประสบผลสำเร็จพอรู้ว่าจิตคิดแบบนี้แล้วเนี่ย มันจะมีความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยน้อยลงมากถ้าไม่ได้ใจหวังเนี่ยอ๋อนี่คือธรรมดานะมันจะเริ่มมีสติปัญญาเข้าใจแยกแยะถ้าเราไม่มีสติเรายึดมั่นถือมั่นต้องได้ใจหวังต้อง ไอ้คำว่าต้องเนี่ยมันเป็นตัณหาที่บวกกับความยึดมั่นถือมั่นแล้วก็เป็นตัวโมหะทุกข์ก็จะตามมาเมื่อสิ่งนั้นไม่ได้ใจหวัง แล้วบางคนก็ถามว่า เอ๊ะอย่างนี้เราทำอะไรก็ตามมันก็เป็นตัวตนทั้งหมดเลย ถ้าเราขาดสติขาดปัญญามันก็เป็นอย่างนั้นแหละถ้ามีสติปัญญาเราก็ทำเพื่อที่จะทำไปให้มันสำเร็จโดยหน้าที่แล้วก็จบคนเป็นครูความเป็นครูเนี่ย มันอยู่ที่จิตวิญญาณ ครูมีหน้าที่อะไรอ๋อสั่งสอนลูกศิษย์มีเมตตา ให้ความยุติธรรมสอนวิชาความรู้โดยที่ไม่ปิดบังทำตามหน้าที่ดีที่สุด แต่อย่าไปยึดติดติดว่าโอ้เราเป็นครู ถ้ามีตัวเราเป็นครูขึ้นมาแล้วก็ ถ้าเด็กไม่ดีที่เราคิดแล้วก็เราจะเป็นทุกข์เลย เพราะเราทำไม่ดีเด็กจึงไม่ดีอย่างนี้นะถ้าเอาอ๋อเป็นหน้าที่นะก็สอนไปบางทีผลอาจจะไม่เป็นตามที่เราคิดก็ได้อ๋อต้องเข้าใจ เราไม่มีตัวเราที่เป็นครูจริงๆหรอก เนี่ยเป็นเพียงแค่สมมุติเป็นหน้าที่ ใครมาตำหนิว่าครูไม่ดี เออเราก็ไม่ใช่เป็นครูจริงๆไอ้ความไม่ดีนั้นขึ้นอยู่กับอาจจะเป็นความบกพร่อง เราอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการมันก็ไม่ใช่ตัวเราที่จะไปเป็นสิ่งนั้นด้วย เพราะฉะนั้นการปรุงแต่งที่เป็นตัวตนนี่แหละ มันก็มาจากเรื่องของความคิด ที่ขาดสติมันเป็นธรรมะที่ฟังลำบากหน่อยเพราะชีวิตเราเนี่ยมันต้องมีตัวตนเสมอเสมอ
อยากจะใช้คำพูดที่ว่าเป็นวิธีคิดที่ห่างไกลจากชีวิตประจำวันของผู้คนมากๆเลยนะคะ
ครับ
เพราะว่าเราเนี่ยมักจะใช้ชีวิตอยู่กับความมีตัวตนแล้วก็ความปรุงแต่งความคิดตลอดเวลานั้นจะบอกว่าให้มาหยุดความคิดแล้วมันจะเป็นการหยุดสังสารวัฏได้ก็ยังงงอยู่ว่าจะหยุดยังไง
ก็คนที่มีความทุกข์ จนกระทั่งท่วมท้นแล้วก็จะจะเข้าใจตรงนี้
ค่ะ
จะเบื่อหน่ายในทุกข์อ๋อ ไอ้ความคิดเนี่ยทำให้เราเป็นทุกข์นะการปรุงแต่งว่าเป็นตัวเราเนี่ยเป็นทุกข์นะ ต้องเข้าใจในส่วนนี้ซะก่อน อยู่ในโลกจนกระทั่งเอียนและทุกข์แล้วจึงคิดที่จะออกจากโลกโดยการเมียมาปฏิบัติตามด้วยมีสติปัญญาทำความเข้าใจแล้วก็มีสติปัญญาที่จะละวางตัวตนซะนั่นคนที่ไม่เห็นทุกข์เห็นโทษตรงนี้แล้วก็มันก็ทะเลาะกันเลยไปแล้ว
อาจารย์คะอย่างนี้จะได้ไหมคะว่าคนที่จะเข้าสู่วิถีของการหยุดความคิด เพื่อให้เป็นการหยุดสังสารวัฏได้นั้นเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีความรู้สึกว่าเบื่อหน่ายทางโลกแล้ว
ครับ
แล้วก็ไม่อยากได้ใครดีใครมีใครเป็น กับเรื่องราวทางโลกแล้ว อยากจะแสวงหาความสุขทางธรรมหรือว่าพัฒนาจิตพัฒนาใจในทางทางธรรมให้มากยิ่งขึ้น
ครับ
ถึงจะเข้าใจคำว่าหยุดความคิดคือหยุดสังสารวัฏแต่ถ้าตราบใดที่บุคคลยังอยู่ในทางโลกมีความทะยานอยากตามชีวิตแบบโลกโลกเนี่ยยากนักที่จะเข้าใจคำพูดนี้ได้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับเพราะว่าเราต้องเห็นทุกข์เห็นโทษของการปรุงแต่ง ว่ามันทำให้เราเกิดความทุกข์จริงๆ ทุกครั้งที่จิตมันโกรธ จิตมันคิดปรุงแต่งไปทางความโกรธ ถ้าเราเข้าไปเป็นความโกรธเข้าไปเป็นว่าเราเป็นผู้โกรธ แล้วเราก็เดือดร้อนตาแดงหูแดงมือสั่นหัวใจเต้นเร็วมีความเครียดในจิตใจ อ๋อนี่มันโกรธนี่เป็นทุกข์อย่างนี้เนาะมันเป็นนรกเห็นทุกข์โทษความโกรธ เราก็จะไม่อยากโกรธพอไม่อยากโกรธเราห้ามความโกรธไม่ได้ แต่เราสามารถที่จะมีสติมีปัญญาเห็นความโกรธ ไม่ได้เข้าไปเป็นผู้โกรธเป็นผู้เห็นโอ้ถ้าเป็นผู้เห็นแล้วก็ มันก็ไม่ได้ปรุงแต่งในความโกรธว่าเป็นตัวเราโกรธแหละกลายเป็นผู้ดูเอ๊ะเป็นผู้ดูในความโกรธจิตมันสบายไม่ได้เข้าไปเป็นผู้โกรธมันก็ผ่านตรงนี้ได้ อ๋อความโกรธที่เป็นทุกข์นะเห็นทุกข์เห็นโทษของอารมณ์จึงไม่อยากเข้าอยู่ในความคิด คิดทุกครั้งยึดมั่นทุกครั้งเป็นทุกข์ทุกทีจนทั้งอยากหนีอยากออกไอ้ตรงอยากออกอยากหลุดพ้นเนี่ยมันก็เป็นการปรุงแต่งที่จะอยากเป็นตัวตนที่จะอยากจนทั้งทำความเข้าใจแล้วลองสังเกตดู เห็นบ่อยๆเห็นทุกข์เห็นโทษบ่อยๆเนี่ยเราก็ไม่อยากจะเข้าไปยุ่งกับสิ่งเหล่านั้น แม้จะมีความโกรธขึ้นมาอ๋อนี่มันโกรธแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปอย่าถือว่าอันนั้นเป็นตัวเป็นตนของเรา อย่าเข้าไปเป็นกับอารมณ์เหล่านั้นเป็นเพียงแค่ผู้ดู แล้วเห็น แล้วก็ไม่เข้าไปเป็นกับมัน
อาจารย์กำลังจะบอกอย่างนี้หรือเปล่าคะว่าการที่ชีวิตของเราทุกวันนี้ยังคงเป็นทุกข์หรือว่ามีความทุกข์แทรกแซงอยู่ในหัวใจอยู่เนี่ยเป็นเพราะเราปล่อยให้
เออ
ความคิดปรุงแต่งเกิดขึ้นในใจของเรา ถ้าเราไม่ปล่อยให้ความคิดปรุงแต่งเกิดขึ้นในใจของเราแล้วเราใช้สติมองพิจารณาเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็แล้วแต่เนี่ย เราก็จะไม่ตกเป็นเหยื่อของความคิดปรุงแต่งและ ความทุกข์ก็ไม่สามารถที่จะเล่นงานเราได้
ครับมีคำคำหนึ่งที่เราพูดสรุปเลยว่า รู้เท่าทัน รู้เท่าทันในการปรุงแต่งของจิต
รู้เท่าทันการปรุงแต่งของจิต
คำนี้เราไม่ได้ห้ามปรุงแต่งนะ
ค่ะ
อาจจะคิดได้ปรุงแต่งได้แต่ว่าต้องมีสติรู้เท่าทัน ว่าสิ่งนี้มันเป็นจริงอย่างไรมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันบังคับบัญชาได้ไหมพอรู้เท่าทันเนี่ยเราจะได้ไม่เข้าไปเป็นไม่ได้เข้าไปยึดจิตเราจะสบายมากยิ่งขึ้น
คำพูดนี้ดีมากค่ะรู้เท่าทันความคิดปรุงแต่งนะคะเพราะว่าอะไรคะอาจารย์เพราะว่าการห้ามความคิดเนี่ยขอบอกเลยว่าทำไม่ได้ พยายามทำมาเยอะละทำไม่ได้ค่ะแต่ถ้ารู้เท่าทันความคิดแล้วเรานั่งดูมันแล้วก็ปล่อยมันผ่านไปโดยที่ไม่ออกอาการตามความคิดที่ลากจูงไปเนี่ยคิดว่าพอทำได้แล้วก็เห็นประโยชน์ของการที่จะไม่ให้เจ้าความคิดปรุงแต่งลากจูงไปด้วยว่าดีจริงๆ
ครับท่านผู้ฟังพอฟังแล้ว ทำความเข้าใจถ้าสามารถที่จะรู้เท่าทันแล้วก็ปล่อยวางมันได้ก็ใช้ได้
ค่ะ
แต่ถ้าเรายังคิดขึ้นมาแล้วเรายังทำใจไม่ได้กับบางเรื่อง
ค่ะ
แสดงว่าเรายังรู้ไม่ทัน
สอบไม่ผ่าน
แต่เรายังมีความยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์นั้นอยู่
ค่ะ
นะก็คอยสังเกตรู้บ่อยๆก็ได้
ค่ะ
เป็นการฝึกให้เรากลับมาดูตัวเราเองให้รู้ว่ามันเป็นทุกข์เป็นโทษนะการปรุงเป็นตัวเราแต่ละครั้งเราก็เจ็บทุกทีปรุงทีไรเจ็บทุกที
ค่ะ
เนี่ยทุกทีไรเราก็เจ็บทุกทีจนกว่าจะเบื่อหน่ายแล้วก็อ๋อไม่เอาละไม่เอาละปล่อยให้มันเกิดขึ้นแล้วก็ให้มันผ่านไปเรามีหน้าที่ทำอะไรก็ทำไป
สรุปว่าที่เรายังคงเป็นทุกข์อยู่ทุกวันนี้เพราะว่าเราเนี่ยคิดผิดถ้าคิดเป็นก็จะเห็นธรรม